สวัสดีครับวันนี้มาป้าพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันอาทิตย์ที่ห้าเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันครับ ครับต่อไปพอสภาพอากาศที่ผ่านมากันก่อนนะครับแต่ว่านี่นะครับภาคเหนือมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางในหลายพื้นที่นะครับและมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับโดยรายงานปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ ห้าสิบเจ็ดจุดหก มิลลิเมตรครับที่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ครับครับต่อไปมาพอลักษณะอากาศทั่วไปของวันนี้นะครับเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้นะครับที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะครับประกอบกับมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางนะครับพัดปกคลุมทะเลอันดามันและด้านตะวันตกของประเทศไทยนะครับ ครับต่อไปมาพอลักษณะอากาศสักทีชั่วโมงตั้งหน้ากันนะครับสำหรับภาคเหนือตอนบนนะครับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับส่วนมากอยู่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสครับและอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสครับเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ครับสำหรับภาคเหนือตอนล่างนะครับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับส่วนมากอยู่จังหวัดตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสครับและอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสครับเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ครับสุดท้ายนี้นะครับภาคเหนือยังมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองที่อาจจะเกิดขึ้นและน้ำท่วมขังในบริเวณพื้นที่ลุ่มด้วยนะครับ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับสภาพอากาศครับสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า นะครับหรือติดตามข่าวสารทางเว็บไซต์ Facebook และ TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน